ทุกคน เป็นคลิปวันเกิดที่เปิดคลิปมาคือต้องร้องไห้ ไม่ใช่อะไรนะ footage ในการเปิดคลิปของคลิปนี้จริงๆอ่ะ หายจ้าทุกคนเผลอไปกดลบ คิดว่าไม่ใช่อันนี้แต่สรุปว่าคือไปลบเนี่ยมารู้ตอนจะตัดต่อนี่คือเรียวมากเลยคือปกติก็คือแบบเพื่อนที่ตัดต่อก็คือจะ เคยแก้รูปภาพหมายถึงว่าเคยกู้รูปภาพอะไรเงี้ยแต่ว่าวิดีโอนี้คือกู้ไม่ได้ทุกคนก็นั่นแหละ <laughs> อยากจะมาแบบเปิดคลิปถ่ายคลิปเปิดคลิปเองนะฮะตอนนี้เลยหน้าสดนะฮะเร็วมากตอนนี้อ่ะเปิดคลิป ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้สิ่งที่ฟาอันตั้งใจอยากจะทำก็เพราะว่าหนึ่งเลยด้วยความที่ว่าเรายังเขาเรียกว่าอะไรนะก้าวเข้าสู่เลข 21 อย่างเต็มตัว ตั้งแต่เรา1ขวบถึง10ขวบอ่ะมันก็เป็นอีกสนามหนึ่ง10ขวบถึง20มันก็เป็นอีกสนามหนึ่งแต่อันเนี้ยมันคือสนามที่3สำหรับฟาอันแล้วก็คือ21เพื่อที่จะไปถึง30อ่ะก็รู้สึกว่าอยากให้คลิปนี้มันอยู่กับแพลตฟอร์ม YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโลกโซเชียลไปนานๆฟาอันจะได้ย้อนกลับมาดูหรือว่าเห็นมันบ่อยๆแล้วก็เป็นการเตือนใจตัวเองว่าตอนเนี้ยอายุมากแล้วนะก็ควรที่จะจริงจังกับชีวิตได้แล้วจริงจังมากกว่านี้ คลิปเนี้ยก็จะมีการบอก trick ในการแต่งหน้าเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตอนแรกที่แต่งไปก็คือแบบโดนตัดแล้วไงลบไปแล้วก็อาจจะเป็นข้ามมาเลยตอนแบบเขียนคิ้วแต่งตาเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนลงรองพื้นก็คือ footage หายโอเคทุกคนเมื่อกี้คือเมมกล้อง หมด เต็มตอนนี้ลบมาละโอเค ไปก็ลง รองพื้นที่มันมีสีเข้มๆนะครับตรงบริเวณ กรอบหน้านิดนึง จริงๆก็คือมีสิวอยู่นะทุกคนตอนนี้ก็คือปิดไปหมดละนะฮะเมื่อวานก็ ดีที่มันยุบลงมาหน่อยไม่งั้นก็ปิดไม่มิดเหมือนกัน ใช้เป็นแป้งฝุ่นนะครับในการเซตเพราะว่าวันนี้เราอยากได้ลุคที่มัน ดูเป็นงานผิวอยู่ นี่เห็นไหมโอ้จมูกมาเลยทุกคนจมูกแบบ มันไปทำมาหรือเปล่า <laughs> ขั้นตอนสำคัญแล้วทุกคนก็คือการทำตาเขียนตานะฮะ ตอนนี้หน้าก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเน้นแบบเหมือนในรูปเลยคือมันอาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะแต่ว่ามี inspiration นะครับแล้วก็เหลือแค่ลิปแล้วตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทานะครับเดี๋ยว ฟาอันจะใช้เป็นลิปกลอส เป็นลิปกลอสของ a c Lux Beauty นะครับของพี่ปอเนาะอันนี้คือ พี่ปอเขา ส่งมาให้นะครับแล้วก็หลังจากที่พี่ปอเขาส่งมาคือใช้แบบบ่อยมากจริงๆคือรู้สึกว่า ดีอะปากมันดูแบบสุขภาพดีเดี๋ยวทาให้ดู อันนี้คือไม่ได้ทาอะไรเลยนะเป็นปากแบบสดๆของฟาอันเลย เนี่ยทุกคนดูดิ เฮ้ยดีอ่ะดีดีดี พอมาอยู่กับลุคนี้แล้วมัน complete ว่ะทุกคน โอเคทุกคนดี หน้าก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนเสร็จด้วยสเปรย์น้ำแร่นิดนึง เพราะว่าตอนนี้ตากล้องรอนานมาก ผมนะทุกคนฟาอันก็จะเก็บเข้าไปเลยอย่างนี้ จริงๆอยากทำให้มันเปียก นี่เราก็จะไม่ใช้วิธีเทคนิคอะไรมากใช้สเปรย์ฉีดเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วทุกคน I love I love ลุคนี้ จังหวะนี้คือต้อง โอ้ love อะชอบชอบ คือตอนนี้มันอาจจะดูแบบดูแปลกๆใช่ปะแต่พอมันอยู่ในรูปมันจะดูแบบ จึ้งทุกคนจริงๆ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟาอันขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะฮะทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเรามา recap กันอีกรอบนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับทุกคน โอเค ไป โอเคครับทุกคนก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการถ่ายไปแบบ DIY ของเรานะครับ แต่ว่าบอกเลยว่ารูปที่ได้คือจึ้งมากถามตากล้องนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้สุดยอดมาก
คืออะไร
สุดยอดที่ว่าแบบได้ทำอะไรที่ใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำ
อ๋อไม่เคยถ่ายอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่
แต่ว่าผลงานนี่คือออกมาแล้วยากไหมมีความยาก
ก็มันมียากในระดับหนึ่ง
นะครับแล้วแบบคือปัญหาที่เจอกับการสำหรับในมุมมองของการของคนถ่ายในวันนี้คืออะไร ที่แบบรู้สึกว่าเออมันต้องแก้กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาใช่ไหม ก็คือน่าจะฉากที่ว่ามันแคบเกิน
อ๋อแล้ววิธีแก้ของเราคือ
อืม ต้องไปซื้อเพิ่ม
เอาดี
วิธีแก้หรอก็ ต้องใช้เขาเรียกเทคนิคในการถ่ายที่แบบ
หลบมุม
ต้องหลบมุมเก่งต้องแบบต้องรู้อะต้องแบบว่าอันนี้มันได้ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้ประมาณนั้น
ก็คือถ้าเราแบบถ่ายแบบกว้างๆไปเลยมันก็จะเห็นว่า
ใช่
เราเอาฉากสี่เหลี่ยมเฉยๆมาตั้ง
อืม อืม
อ๋อแต่วิธีการแก้คือเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันดูเหมือนว่าเออจริงจริงๆมีฉากหลังนี้อยู่ทั้งหมดทั้งหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น อืมใช่
หลบมุมเอาครับก็ขอบคุณมากๆเลยตากล้องวันนี้นะฮะก็คือมารอฟาอันแต่งหน้าอีกแต่งตัวอีกนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็งานเยอะด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช
เออ่ นั่นแหละแล้วถ้าเกิดว่าแบบมีคนแบบอยากแบบจ้างแบบนี้รับงานไหม
ก็ต้องดูก่อนว่าเป็นงานแบบไหน
อ๋อ ต้องดูว่าเป็นงานยังไง เดี๋ยวฟาอันแบบขึ้น
ใช่
contact ของเพื่อนไว้ให้นะตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย IG นี้ โอเคทุกคนก็ สำหรับ รูปโปรในปีนี้ก็คือหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนโปรวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ ปีนี้ฟาอันขอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ขอคำอวยพรจากทุกคน แต่ขอฟาอันอวยพรให้ทุกคนดีกว่าว่าแบบว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสิ่งที่ฟาอันอยากจะหมายถึงว่าทุกคนที่เห็นคลิปนี้เนาะขอให้ใครที่กำลังแบบทำตามเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับทุกคนเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเพื่อมีความสุขนะครับอย่ามัวแต่ไปทุกข์ฟาอันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมก็ยังไงก็ happy ในวัน 21 ปีของตัวเองนะครับผมโอเคทุกคนสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบทั้งรูปแล้วก็คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเคขอบคุณมากนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายอะไร
อะไรอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกัน
เราขอบคุณไง
งง โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายเอ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายอีกแล้ว
โอเค ไม่รู้คืออะไรเนาะ
อ๋อโอเค
อืม